หน่วยไง แต่ว่าเดี๋ยวหามุมท้ายไหม เสียงพวกเขาจีน่ะ
อ๋อมันมันมันง่อยเนาะนะ
เดี๋ยว
มันเป็นแบบตาเต้าออกมาก่อนถึงง่อย
ไม่แรง เขาต้องโซนแล้วบาทหนึ่งเดียว
ปาดนั่นเดือนหนึ่งอ่ะ
ฮะ
นั่นน่ะอันนึงตาเต้า
ในดินดิ
โผล่ขึ้นมาเห็นด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอดหมวกออกกันนะ เป็นครั้งแรกของปีที่มาหาหน่อไม้ นะผม เจ้าเห็นหน่อไม้เจ้าเข้าไปขาออกเจ้าพี่ออกได้บ่
เป็นหยัง
เห็นหน่อไม้หมุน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 ขาออกสิออกได้บ่
โอ้
อ่ะเบิ่งหน่อไม้พูดอะ
กันนาลาหน้าว่าสองอัน
เดี๋ยว โอ้
หน้าบอกมึงน่ะ
มีมีกันอันนั้นหนู
อ้าว่าสันว่ะ
ให้หนูพ่อให้หนูเอาเลย
นี่นี่เด้ในสายนี่หนึ่ง นี่หนึ่ง
เออ
นี่หนึ่ง
อันนี้ใส่อันสี่บ้าง
ฮะ
ใส่เนียนหนึ่ง
นี่
เนียนหนึ่ง
อันนี้
เนียนหนึ่ง
เห็นไหม นี่อันหนึ่ง
เนียนเนียนหนึ่ง
นี่อันหนึ่ง นี่อันหนึ่ง
ชับชับชับ
ปุ่นอันหนึ่ง
เออเสียมสิสัวตาข่อย
เอ้า เตรียมหน้ากับเพื่อนคือกัน
เสียมกับบ่เขาเนาะ
น่าเห็นบ่
เออเอาหนึ่งอัน
อืม หน้าใหม่อันนี้มันบ่นั่นเดียวมันขึ้นง่าย
เดี๋ยว
หน้าว่าหน้าใหม่อันบ่ง
เดี๋ยว
อือ
เอานอนอีกก่อน
หมดที่หน้าก่อน
เออหมดหลาย
มันก็บอกติดมีดมาเนาะ มีดไป
มีดไปบ่มีดอยู่ในรถลืมมา เอาตีนทำ โอ้ได้เก็บพ่อแกงแล้วนี่สองนอ
อืม เปลี่ยนแล้วเนาะ จากเลย
เอา
เอา
เอานอนี่ได้แล้วหนูยังสิ
จับจับเอาติ
เออทางบุญจะไปหาไปสิหนูบอก
ไป
ทางท่าไต่ไปไหมเจ้าหาสุบุญ
เบิ่งแล้วมันแห้ง
เดี๋ยว
อืม
อืมมาหาหน่อไม้ครั้งแรกของปี
เอา
ไม่ได้ลักดอก
อืม
มาเอาซื่อๆ
นั่นมาหน้าไปลูก
อืม
หน้าไปแล้วนะ
จากแล้ว
เอากันนะ